มาคุยกันเรื่องโพแทสเซียมหรือตัว K กันดีกว่าครับ หลายคนคงได้ยินบ่อยๆนะครับว่าเป็นปุ๋ยหวานต้องใส่ตอนท้ายๆ แต่เชื่อไหมครับว่าบทบาทจริง ๆ ของมันเนี่ย โอ้โห ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ใช่เลยครับ พอพูดถึงโพแทสเซียมปุ๊บ ภาพที่ลอยมาเลยคือช่วงก่อนเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับ แบบว่าต้องเร่งหวานให้ผลไม้ขยายหัวมันอะไรพวกนี้ เราก็จะนึกถึงการอัดปุ๋ยสูตรตัวท้ายสูงๆที่มี K เยอะๆ ซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่แพร่หลายมากๆเลยครับ แต่แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ เจ้า K ตัวเนี้ยไม่ได้เพิ่งจะมาโผล่ตอนท้ายนะ มันทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำมาตั้งแต่วันแรกที่พืชเริ่มโตเลย ถ้าเราไปมองข้ามบทบาทของมันในช่วงแรกๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราพลาดโอกาสทองที่จะดึงศักยภาพของพืชออกมาได้ไม่สุดนะครับ เอาละครับ งั้นเรามาลองลบภาพจำเก่าๆกันก่อนเลย โพแทสเซียมเนี่ยไม่ใช่แค่ปุ๋ยหวานหรือปุ๋ยระเบิดหัวเท่านั้นนะ คือถ้าเราไปจำกัดบทบาทของมันไว้แค่นั้น โอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยครับ และนี่ครับคือภาพใหม่ที่อยากให้เห็นพร้อมๆกัน โพแทสเซียมเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับผู้จัดการโรงงานตัวจริงเสียงจริงเลย ที่อยู่ในต้นพืชของเรานี่แหละครับ เขาคือคนนั้นเลย คนที่คอยคุมเกม สั่งการ ดูแลให้ทุกอย่างในโรงงานนี้มันเดินไปได้อย่างราบรื่น มีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลา ทีนี้เรามาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าผู้จัดการ K คนเก่งคนนี้เนี่ยหน้าที่หลักๆของเขามันมีอะไรบ้าง ตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานเลยนะ โอ้โห หน้าที่ของผู้จัดการคนนี้สำคัญสุดๆ ไปเลยครับ หนึ่งเลยนะ ขับเคลื่อนการเติบโต รู้ไหมครับว่าพืชหลายชนิดเนี่ยต้องการโพแทสเซียมในปริมาณที่แบบมหาศาลเลยนะ แทบจะเท่ากับไนโตรเจนเลยด้วยซ้ำ ก็เพื่อเอาไปใช้สร้างเนื้อเยื่อ สร้างแป้งไงครับ ต่อมาข้อ สอง จัดการระบบโลจิสติก คือพอใบไม้ที่เป็นเหมือนห้องครัวเนี่ยผลิตน้ำตาลเสร็จปุ๊บ ผู้จัดการ K นี่แหละครับ คือคนที่คอยสั่งการอ่ะลำเลียงน้ำตาลจากใบไปเก็บที่ผลไปที่หัว ถ้าไม่มีผู้จัดการคนนี้ น้ำตาลก็จะกองอยู่ที่ใบเฉยๆเลยนะ และ สาม ครับ ควบคุมการใช้น้ำ เขาคือคนคอยสั่งเปิดปิดปากใบของพืชทำให้พืชใช้น้ำทุกหยดอย่างคุ้มค่า แล้วก็ทนแล้งได้ดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลย แต่ถึงเราจะมีผู้จัดการที่เก่งกาจแค่ไหนนะครับ บางทีมันก็ยังมีอุปสรรคที่เรามองไม่เห็น คอยมาขัดแข้งขัดขาทำให้ผู้จัดการ K ของเราทำงานได้ไม่เต็มที่นะสิครับ ปัญหานั้นก็คือความไม่สมดุลของธาตุอาหารในดินนี่แหละครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ในดินที่สมดุล โอเค ทุกอย่าง perfect พืชก็จะดูดโพแทสเซียมไปใช้ได้เต็มที่เลย แต่ในอีกสถานการณ์หนึ่ง ถ้าในดินดันมีแคลเซียมหรือว่าแมกนีเซียมสูงเกินไป ไอ้ธาตุสองตัวนี้แหละครับ จะเข้าไปแย่งที่เหมือนไปยืนขวางประตูไว้เลยทำให้พืชดูดซึมโพแทสเซียมไม่ได้ กลายเป็นว่าต่อให้เราใส่ปุ๋ย K ลงไปเยอะแค่ไหนก็ตาม ผู้จัดการของเราก็เข้าโรงงานไปทำงานไม่ได้อยู่ดี น่าเศร้ามาก พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย เราลองมาปรับมุมมองที่เรามีต่อโพแทสเซียมกันใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของมันสักที และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ โพแทสเซียมไม่ได้เพิ่มผลผลิตด้วยตัวมันเองโดยตรง แต่เป็นตัวกำหนดว่าพืชจะสามารถใช้ไนโตรเจน น้ำ และพลังงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน ฟังดูซับซ้อนไหมครับ พูดง่ายๆเลยนะ K เนี่ยเป็นเหมือนตัวคูณประสิทธิภาพครับ คือถ้ามี K เพียงพอเนี่ยทรัพยากรทุกอย่างที่เราใส่เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย เป็นน้ำ หรือแม้แต่พลังงานที่พืชสร้างขึ้นเอง จะถูกนำไปใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุด ผลผลิตโดยรวมมันก็เลยดีขึ้นแบบมหาศาลเลยไงครับ มาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกทีนะครับ ข้อ หนึ่ง โพแทสเซียมคือผู้จัดการโรงงานที่ทำงาน full time ไม่ได้มาแค่ตอนท้าย สอง หน้าที่หลักๆของเขาคือ ขับเคลื่อนการเติบโต บริหารการขนส่ง แล้วก็ครอบคลุมการใช้น้ำ สาม ประสิทธิภาพของเขาจะดีที่สุดในดินที่สมดุลนะครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย บทบาทที่แท้จริงของ K คือ การทำให้ทรัพยากรอื่น ๆ ทั้งหมดทำงานได้ดีขึ้น คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันนะครับก็คือ เมื่อเรารู้แล้วว่าเออมันมีคนสำคัญอย่างผู้จัดการโรงงานคนนี้เนี่ยคอยทำงานหนักอยู่เบื้องหลังมาตลอด มันถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่เราจะหันมาดูแลเขาให้ดีที่สุดตั้งแต่วันแรกที่เริ่มปลูกไปจนถึงวันเก็บเกี่ยวเลย